ผมชื่อไอซ์ครับ ศรัณยู วินัยพานิชครับ ตอนนี้นิยามตัวเองว่าเป็นอะไรอะครับ คือถ้าในโปรไฟล์ใน Instagram จะเขียนว่าเป็น singer เป็น commentator influencer ครับ ตอนนี้ถ้าหลักๆเลยเนี่ย ก็จะมีเพลงประกอบละครแล้วก็ซีรีส์ทุกๆ 3-4 เดือนออกมาต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ commentator นี่จะเป็นงานหลักเลย ก็คือตามรายการทีวีทั้งหลาย แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ตอนนี้ทำค่อนข้างบ่อย แต่ว่าอย่างของไอซ์นี่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในส่วนของการท่องเที่ยวและการโรงแรม พักที่เนี่ยอย่างที่หลายคนรู้นะ ซึ่งเป็นความจริงนะ ก็คืออยู่ที่ 2 คืน 1 ล้านบาท 1 ล้านบาท คลิปแรกที่ทำออกมาแบบจริงจังว่าเป็นการท่องเที่ยวและการโรงแรม เป็นพาไปดูโรงแรมที่จังหวัดเชียงใหม่ คือไอซ์เนี่ยก็เริ่มต้นจากการแบบพอโควิดแล้วไม่ได้ไปต่างประเทศ คือปกติไอซ์จะไปต่างประเทศเดือนละ1ครั้ง พอไม่ได้ไปปุ๊บก็เอ้ยเราอยู่ในประเทศไทย แต่ทีนี้สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยทั้งหลายเนี่ยเราก็ออกไปเที่ยวแล้วมันก็เราก็ไม่รู้ต้องเจอผู้คนเยอะแยะมากมายแค่ไหน เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยโรงแรมในประเทศไทยมันมีที่ที่สวยๆเยอะมากเลย เราอยากที่จะไปเห็นเราอยากที่จะไปดู จะพาทุกคนมาดูความสวยงามของอ่าวพังงาที่อยู่ด้านหลัง แล้วก็โรงแรมพวกนี้บางทีเนี่ยคนไทยเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยมันมีโรงแรมแบบนี้หรือว่า facility ในโรงแรมนี้มันมีอะไรบ้าง ก็เลยตัดสินใจที่จะทำเป็นคอนเทนต์เจาะจงไปเลยว่าเป็นโรงแรมเป็นพาทัวร์โรงแรม
แล้วจุดเด่นของการทำคอนเทนต์ของเราอะครับมันคืออะไรครับ
จริงๆคอนเทนต์ไอมันจะเรียกว่า niche target ก็ได้แต่ว่าเป็น niche ที่มีลูกค้าเฉพาะกลุ่มที่ชัดเจน ก็คือเรื่องของโรงแรมที่ต้องการจะทำแคมเปญโปรโมท ตัวโรงแรมเอง ในแง่ทั้งของ สิ่งอำนวยความสะดวกในโรงแรมหรือว่าฟังก์ชันที่โรงแรมต้องการนำเสนอ ว่าโรงแรมมีอะไรบ้างแล้วก็เหมาะกับกลุ่มลูกค้าแบบไหนบ้างอะไรจริงๆไอ้ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง เขาเรียกอะไรอีกหนึ่งช่องทางที่ศิลปินดาราหันมาทำกันเยอะมากเลยแต่ละคนก็อาจจะมีที่มาที่ไปในการทำที่แตกต่างกันอย่างตัวไอซ์เองอย่างเงี้ยมันมาจากเรื่องของความชอบแล้วก็เรื่องของไลฟ์สไตล์ของตัวเรา เพราะว่าเราไม่ได้ต้องฝืนตัวเองเพื่อที่จะแบบ ทำในสิ่งที่เราแบบว่าอาจจะไม่ได้ชอบไม่ได้คุ้นเคยอะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราชอบแล้วเราคุ้นเคยกับสิ่งนี้อยู่แล้วคือเราชอบเดินทางท่องเที่ยวอยู่แล้วแล้วเราก็ชอบไปเห็นแบบความสวยงามแต่ว่าเราก็เปลี่ยนจากสิ่งที่เราชอบเนี่ยมานำเสนอให้คนที่ดูแล้วก็ติดตามเราได้ดูด้วยว่าเฮ้ยมีโรงแรมแบบนี้อยู่ในประเทศไทยโรงแรมนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างโรงแรมนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างที่ถ้าคุณเข้าไปในโรงแรมนี้แล้วคุณจะได้ enjoy กับอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ในการทำคอนเทนต์เนี่ยมัน
ครับ
มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมครับ
จริงๆคอนเทนต์ทั้งหลายเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเที่ยวเองแบบว่าเราอยากจะไปเราอยากจะทำนู่นเราอยากจะทำนี่อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับใจเราใช่ไหมฮะแต่พอเราตีว่ามันเป็นงานปุ๊บเนี่ยบางทีมันก็จะต้องมีโจทย์บางโจทย์ที่มันจะต้องมีในคอนเทนต์นี้ซึ่งบางทีแบบ เวลาเราเห็นด้วยตาอย่างเงี้ย กับเราเล่าเรื่องออกมาผ่านภาพอ่ะหลายคนที่เป็นตากล้องเป็นอะไรเงี้ยก็จะรู้ว่ามันไม่เหมือนกัน บางทีมันอยู่ที่มุมมองในการเล่าเหมือนกัน ซึ่งเราจะเล่ามันออกมายังไงให้สะท้อนทั้งความเป็นตัวเรา แล้วก็สิ่งที่เราต้องการจะนำเสนอด้วย บางทีมันก็เป็นโจทย์ที่ยากที่เราจะเล่าออกมาแล้วให้คนรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ว้าวเหมือนที่เรารู้สึกเวลาเราได้เจออะไรเงี้ย
มุมมองเกี่ยวกับโลกโซเชียลของพี่ไอซ์เป็นยังไงบ้างครับณตอนนี้คิดว่ามันเป็นยังไง
ครับ ไอ้ว่าโลกโซเชียลตอนนี้มันเหมือนการเปิดโลกมากเลยนะ คือสมัยก่อนคนเราจะเห็นโลกกว้างได้ก็จะต้องเดินทางไปต่างประเทศ เหมือนที่ตัวไอเองแบบสมัยก่อนแบบจะเห็นโลกได้ ไอเริ่มเดินทางตั้งแต่ไอต้องเปิดหนังสือแบบ geography แบบไปดูคือ Google Map ยังไม่เสถียรเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยโซเชียลเน็ตเวิร์กมันทำให้เราสามารถเห็นโลกได้กว้างขึ้น คุณสามารถอยากเห็นแบบเผ่าแบบวาอูนาตูในประเทศอะไรก็ได้ที่อยู่ห่างไกลแค่ไหนก็ได้โดยการ search เข้าไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างเงี้ยฮะมันก็จะสามารถที่จะแบบเปิดโลกของเราได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ณตอนนี้อยากมีอะไรบอกกับผู้ติดตามเราบ้าง
ครับ ก็สำหรับคนที่ติดตามคอนเทนต์ไอทั้ง Facebook แล้วก็ทั้ง YouTube นะครับขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าการที่คุณติดตามไอก็เป็นเหมือนกำลังใจให้ไอเหมือนกัน และไอก็มีความรู้สึกที่อยากจะเล่าสู่ให้ทุกคนฟัง และก็อยากที่จะเปิดประสบการณ์ให้ทุกคนได้เห็นว่าที่ที่ไอพาไปมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ และคุณสามารถที่จะไป enjoy กับประสบการณ์ที่ไอเคยได้สัมผัสมายังไงบ้าง ก็สามารถ subscribe มีไอได้นะครับที่ Facebook นะครับแฟนเพจไอซ์ ศรัณยู ซึ่งตอนนี้ได้เปลี่ยนแฟนเพจของนักร้องกลายเป็นแฟนเพจของอินฟลูเอนเซอร์ด้านการท่องเที่ยวไปแล้วนะครับ ก็เกือบจะ 500,000 sub แล้วนะครับ ก็ช่วยกันเพิ่มให้ถึง 500,000 เร็วๆไอจะได้รู้สึกชุ่มชื่นหัวใจนะครับ ขอบคุณมากแล้วก็ YouTube นะครับไอซ์ ศรัณยูเหมือนกัน แล้วก็ Instagram ไอซ์ ศรัณยูก็ตอนนี้คอนเทนต์ทั้งหมดก็จะค่อนข้างเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวและการโรงแรมครับ
อยากให้ Subscribe มีคนต่อไปเป็นใครครับ
Subscribe มีคนต่อไปนะครับ เอาเป็นว่าไอซ์ฝากน้องชายไอซ์ก็แล้วกันครับ น้องนิวชัยพล เพราะว่าตอนนี้นิวเองก็หันมาทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็นิวเขาก็จะมีเติมของเรื่องแวดวงกีฬาเข้ามาด้วย อะไรเงี้ยคือคุณก็จะได้เห็นในมุมมองของการท่องเที่ยวที่อย่างของไอซ์อาจจะเป็นการท่องเที่ยวในรูปแบบของโรงแรม แต่ว่าอย่างของน้องนิวก็อาจจะเป็นการท่องเที่ยวในรูปแบบของ adventure แล้วก็มีเรื่องของสปอร์ตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะไรเงี้ยครับ